นี่คือโน้ตบุ๊กเกมมิ่งครับจาก ACER Nitro V15 นั่นเอง 31,990 จาก iHAVECPU ครับ สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ผมปา iHAVECPU สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับโน้ตบุ๊กอีกแล้วนะ โมเดลตัวนี้เป็นโน้ตบุ๊กเกมมิ่งในราคา 30,000 ต้นๆเนาะ31,990 จาก iHAVECPU มันชื่อว่า ACER Nitro V15
ANV15 51-574G
นะครับนำทีมโดย i5 13 420H แล้วก็ตัวการ์ดจอที่เป็น RTX 4050 6 GB GDDR6 นั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ย CPU ตัวนี้จะเป็น i5 13 420H เนี่ยผมใช้คำว่ามันจะมี 4 core 8 thread ใน P core แล้วก็ E core อีก4 core 4 thread รวมกันกลายเป็น 8 core 12 thread เมื่อเราเทียบกับ CPU ใน Desktop เนี่ยมันจะแรงกว่า i5 12 4F นะแล้วก็น้องๆ i5 13 4F นั่นเองเพราะว่ามี E core เข้ามาช่วยนั่นเองดังนั้นเนี่ยเทอร์โบจะอยู่ที่ 4.6 GHz ครับในส่วนของการ์ดจอเนี่ยจะเป็น RTX 4050 Laptop นะครับ 4050 ใน Laptop เนี่ยมันมาจาก 3060 ใน Laptop ที่พัฒนาขึ้นมา แต่ว่าสิ่งที่คุณจะได้เปรียบถ้าคุณซื้อ 40 Series คืออะไร ก็คือคุณจะได้ DLSS 3 Frame Gen ทำให้ 4050 ตัว 6 GB ตัวเนี้ยมีความแรงเพิ่มมากขึ้น ซึ่ง DLSS 3 Frame Gen เนี่ยเป็นสิ่งที่ 30 Series ไม่มีนะเพราะว่า 30 Series จะมีแค่ DLSS 2 เท่านั้นเองนะครับ ต่อมา RAM 31,000 ตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่ RAM DDR4 ละ คุณจะได้ RAM DDR5 16 GB DDR5 15,200 MHz ซึ่งข้อดีคือมันใส่แถวเดียวแล้วมัน run Dual Channel ได้จบ Storage 512 GB เป็น NVMe M.2 PCIe นะครับ ปกติเลยนะครับ หน้าจอ 15.6 นิ้ว Full HD 1920 x 1080 Full HD อยู่ละ เป็น panel ที่เป็น IPS คือ In Plane Switching ก็คือสีมันจะตรง สีมันจะคมนะครับ 144 Hz refresh rate แล้วก็เปอร์เซ็นต์ค่าสีก็จะ NTSC ครับ 45% ตามลำดับนั่นเองนะครับ Windows แถมมาด้วยนะ อันนี้ Windows แท้มาเลยนะ ซอฟต์แวร์มาก็ 5,000 และ Operation System ที่เป็น Windows 8 Home แท้ ๆ เลยนะครับ Wi-Fi 6 มี Bluetooth 5.1 มี แบตเตอรี่ 4 เซลล์ครับ เป็นแบบ Lithium Ion นะ 57 วัตต์อาวเล่นได้ประมาณ 2-3 ชั่วโมง เอาจริงแล้วเล่นเกมผมว่าใส่อะแดปเตอร์เถอะ คราวนี้นะครับยกตัวอย่างการทดสอบเกมอย่างที่ผมบอกมันเป็นโน้ตบุ๊กเกมมิ่งนะครับ คือเกมที่ยกมาเนี่ยจะมีหลากหลายแบบนะ หลากหลายระดับ อันนี้คือ test เองนะ test เองก่อนเนี่ยแจ้งก่อนว่า test เองเนี่ย Forza Horizon 5เนี่ยเป็น Full HD แบบ Ultra ครับ ก็คือจะได้ประมาณ 85-100 เฟรม โอ้สบายนะครับสบาย PUBG ครับ ทุกอย่าง very low ครับ View Realistic Texture เป็น Ultra ครับ ก็อยู่ที่ 60 ถึง 130 เฟรม อันนี้ก็คือโคตรสบายนะครับ Helldivers 2 ที่เกมหนักแล้วนะ Helldivers 2 ไอเกมกู้โลกนะครับpreset เป็น High ครับ Render เป็น Balance ครับ ก็ได้ 30-60 เฟรม แล้วก็ preset เป็น medium render เป็น balance เนี่ยก็ 30-60 เฟรม อันนี้ก็คืออาจจะมีกระตุกคือโห Helldivers 2 มันหนักจริงๆต้องยอมรับนะ Warzone เนี่ย Full HD เนี่ยปรับได้ถึง Extreme นะครับ ปรับได้ถึง Extreme DLSS Balance เปิด Frame Gen นะครับ ล่อไป 90-120 เฟรม นี่คือข้อดีนะ ของ 40 Series เห็นได้ยังฮะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าคุณไม่ได้ใช้ DLSS Balance บวก Frame Gen ถ้าคุณไม่ชอบ คุณก็เปิด FSR 3 Frame Gen ได้ด้วย ก็คือพูดง่ายคือ 40 Series มันเหมาคู่เลย ทั้ง DLSS 3 ทั้ง FSR 3 นั่นเองนะครับ พอเราเปิด FSR 3 Balance บวก Frame Gen เนี่ยจะได้ frame rate อยู่ที่ 110-145 เฟรม ก็มีความแรงกว่า DLSS 3 Frame Gen ประมาณ 20 เฟรมนะครับเป็นพลังดิบครับ 60-70 เฟรม พลังดิบก็ 67 60 70 เฟรม แต่ผมมองว่าเออถ้าคุณใช้จอ 144 เฮิร์ตซ์อย่างเงี้ย เปิด DLSS 3 Frame Gen เถอะไฟเมืองแฟม very high แบบสุดได้หมดเลยเนาะ Rebel อาจจะน้อยหน่อย 45-65 เฟรม ขับรถ 45-65 เฟรม แล้วก็อยู่คนเดียวเนี่ย 60-80 เฟรม แต่ความเป็นจริงแล้ว ถ้าผมปรับ very high หมดอย่างเมื่อกี้ อย่างที่เห็นในภาพนะ ไม่มีใครปรับหรอก เขาก็ปรับ normal ปรับ glass ปรับ water ปรับอะไรที่ normal บ้าง ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ผมปรับ very high หมดเพื่อให้มันเป็นไปทางทิศทางเดียวกันนั่นเองนะครับ แล้วก็ Forbidden West เนี่ยก็สามารถเล่นได้ ปรับ high นะ ปรับ high เลย DLSS 3 Frame Gen เนี่ยก็ได้ 50-60 เฟรม Marvel Spider-Man Miles Morales เนี่ย อันนี้ก็คือ โอ้โห ปรับโหดอยู่นะ Ray Tracing เนี่ย เปิดหัวมา High นะครับ ปรับ Preset เป็น High High Ray Tracing เป็น High นี่ปรับหนักอยู่นะ เปิด DLSS Balance เปิด Frame Gen ก็ช่วยได้เยอะนะครับ 70-85 เฟรมก็ถือว่าสูงมากนะสำหรับโน้ตบุ๊กนะครับ God of War ปรับ High ครับ DLSS Balance 70-85 เฟรม แล้วนี่คือแค่ตัวอย่างที่ test นะ เกมอื่นก็มีไปดูกันเลยฮะ
โอ้วันนี้มี Cyberpunk ด้วยเหรอ Full HD ครับ อันนี้เป็น Full HD ใช่ปะ DLSS Balance Frame Gen นะครับ ดู ray นะ ray มัน on หมดเลยนะ Lighting เป็น Medium ครับ แล้วก็ที่เหลือก็เป็น High หมดนะ80กว่าเฟรมครับคุณคิวครับโอ้แรง เล่นได้จริง ๆ นะ ก็ประมาณสัก75 เฟรมตรงนี้ อาจจะไม่ได้สูงจนบ้าบอคอแตก แต่ก็ไม่ได้แย่จนแบบเล่นไม่ได้ ต่อไปครับ
Ark
Ark Full HD ครับ DLSS Balance Frame Gen นะ กราฟิกเป็น Medium นะ RayM ได้ครับ ประมาณนี้นะ RayM ได้อยู่แล้วครับ เชื่อเถอะ ผมก็เล่นเหมือนกันนะครับ อุ้ยเล่นก็
แถว6
Full HD แบบอะไรนะ
medium หมดเลย
Full HD แบบกลางนะ อันนี้คือ Ark ภาคใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับ
เยี่ยมหมดเลยเปิด frame gen DLSS
ใช่ เล่นได้ฮะ เดี๋ยว Palworld อีกเกมหนึ่งนะปิดท้าย
Full HD
สุด DLSS Balance โอเคก็ต้องพึ่งอยู่ดีฮะเล่นได้ไปกับเฟรมนะครับ
ครับ โอ้เล่นได้ครับ
ประมาณนี้อ่ะ Palworld ก็เล่นได้เช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
เห็นปะดังนั้นเนี่ยนี่คือโน้ตบุ๊กเกมมิ่ง 31,990 ครับ น้ำหนักก็ค่อนข้างหนัก น่าจะ 2 โลแหละ เพราะว่ามันหนักแบตเตอรี่ด้วยแล้ว CPU เนี่ยมันเป็นรหัส H คือมันเป็นรหัส High Performance ระบบรองความร้อนมันจะค่อนข้างโหดเห็นปะ Heat Pipe เนี่ยเห็นไหม Heat Pipe ค่อนข้างเยอะ แต่คือมันจะมี TDP การ์ดจอที่สูงนะครับ 75 วัตต์ดังนั้นเนี่ยมันเป็นไม่ได้ที่มันจะเล็กแล้วมันจะบางมันเป็นไม่ได้เลยที่มันจะเบาเป็นไปไม่ได้ เห็นปะเห็นแผงตรง Heat Sink ตรงนี้ปะดูดิหูลมออกลมเข้าเนี่ยเห็นไหมแล้วก็การดีไซน์ของตัวนี้ถือว่าสวยนะครับ Acer Nitro ตัวนี้เป็นแถบขีดๆของเขา ตัวนี้เป็นโลโก้สีรุ้งนะครับเห็นไหมจับกระชับแน่นอนเหมาะมือแน่นอนนะครับถ้าเรามาดูพอร์ตเชื่อมต่อด้านหลังนะครับอันนี้เป็น USB ที่เป็น 3.0 นะครับอันนี้จะเป็น combo ด้านขวาเนี่ยจะน้อยนะครับด้านซ้ายจะเยอะ ด้านซ้ายจะเยอะอันนี้เป็น HDMI USB Type A 2 อันนะครับอันนี้เป็น Type C Type C อันนี้เป็น Thunderbolt ด้วยก็คือต่อจอได้ด้วยเห็นปะพูดง่ายคือต่อได้ 2 จอ HDMI แล้วก็ Type C แล้วนี่มีพอร์ต LAN ด้วยที่เป็น RJ45 ตรงนี้ดังนั้นตรงซ้ายนี่จะเยอะ ตรงหลังนี่ไม่มี ถ้าเราลองเปิดเครื่องดูชวบ ไม่เปิดมือเดียวได้เจ๋งว่ะ มี soft close ไหมมีดิ โอเคนะ แข็งแรงนะครับ ก็เปิดมือเดียวได้ เห็นปะบานพับโอเคแข็งแรงนะบานพับแข็งแรงเห็นไหมแข็งแรง 2 จุด แล้วก็ดูทรงแล้วมันดูแบบมันสวยอ่ะมันบึกบึนดีนะสำหรับ Acer Nitro V15 สังเกตดูครับ บึกบึนไหมเท่เนาะไฟเป็นสีขาวนะไม่ RGB เป็นสีขาวตรงนี้เป็นโลโก้ i5 Intel Core i5 นะ 13420H ตรงนี้เป็น RTX 4050 ตัว6 GB ครับ ตรงนี้เขาจะบอกว่า 3 ชั่วโมง service นะครับนี่ service ภายใน 3 ชั่วโมงด้วย อันนี้คือประกันเทพจาก Acer นั่นเองนะครับ แล้วมาตรงนี้ Touchpad ตรงนี้ก็ใช้ได้ลื่นมือดีไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป ตรงนี้เขียนว่า Nitro V15 นะครับรองรับระบบเสียง DTS:X ครับ นี่แล้วก็จะมี Nitro Sense ครับ DDR5 Support ครับ แล้วก็มี Wi-Fi 6 ด้วยนะครับ มี Thunderbolt ว้าว ชัดเจนครับ Thunderbolt 4 มาละไอพอร์ตตรงนี้เนี่ยนะ มันมี Thunderbolt นี่คือพอร์ตเทพ รันได้สูงสุด 40 Gigabit per sec ครับ รวมถึงเป็น DP ด้วยนะ แล้วก็ HDMI 2.1 ตรงนี้ คือครบเลย คีย์บอร์ดนะครับ เป็น Full Keyboard แล้วก็มี numpad ตรงนี้ด้วย เห็นไหมเล็กๆ ใช้งานได้ กดได้สบายๆ มีคีย์ไทยอะไรให้พร้อม การดีไซน์บึกบึนดีนะครับบานพับแข็งแรงกางได้ประมาณนี้ 150 องศานะครับก็เป็นอีกโน้ตบุ๊กหนึ่งตัวหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็ผล test ก็ตามนั้นแหละ ผมมองว่ามันก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับ Acer Nitro V15 i5 13 420H ครับ 8 Core 12 Thread Turbo 4.6 แล้วก็ RAM ที่เป็น 16 GB DDR5 15,200 MHz แล้วก็การ์ดจอที่เป็น RTX 4050 RAM 6 GB นะครับ นี่คือ Acer Nitro V15 และ iHAVECPU ก็ test ให้ดูแบบโคตรเยอะนะ และมีจำหน่ายที่ iHAVECPU นั่นเองนะครับ ฝากรุ่นนี้ไปด้วยนะครับ 31,990 จาก iHAVECPU ครับ